สวัสดีครับ สวัสดีพบกับช่องปูคนเลี้ยงควายเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็ทำการปล่อยควายครับ ไม่ค่อยได้ลงคลิปยาวนะครับ วันนี้ก็จะลงคลิปยาว ให้พี่น้องรับชมนะครับ การเลี้ยงควายของผมในแต่ละวันนะครับ เช้ามาผมก็จะปล่อยนี่ครับ ปล่อยให้เดินธรรมชาติเลยครับ ลงทุ่งนาครับ ทุ่งนา ไม่ค่อยมีหญ้าครับ ช่วงนี้แล้งมากครับ แล้วฝั่งนี้ก็จะเป็นอ้อยนะครับ นี่ ผมเดินสำรวจตลอดนะครับ กลัวลวดขาดครับ ถ้าลวดขาดนี้ อันตรายมากครับ เสียตังค์แน่นอนครับ นี่ นี่ครับ ยิงมาจากฝั่งนู้นเลยครับ ลวดไฟฟ้านะครับ ต้องเดินสำรวจตลอดนะครับ เพราะว่ากลัวไม้ล้มหรือว่าลวดขาดนะครับ จะทำให้เราเสียตังค์ได้นะครับ เพราะว่าถ้าลวดขาดมุดไปกินแน่นอนครับนี่ กำลังงามเลยครับ ใบเขียวๆเลยครับ ใบอ้อย ส่วนควายก็อยู่ฝั่งนี้นะครับ เป็นบริเวณที่ผมกั้นไว้นะครับ นี่ครับ ไปนู่นนี่ครับนะ พื้นที่ตรงนี้ก็ประมาณ ไม่ใช่พื้นที่ของผมนะครับ เป็นพื้นที่ที่ผมเช่าเขาปล่อยนะครับ ประมาณ 10 กว่าไร่ได้อยู่นะครับ ตรงนี้ นี่ครับ ปล่อยแบบธรรมชาติครับ ไม่ได้ลากจูงนะครับ ปล่อยให้เขาเดินกินธรรมชาติเลยครับ น้ำก็อยู่ฝั่งนู้นครับนะ ผมใส่ไว้ให้กินครับ เปิดน้ำโซลาร์เซลล์ใส่ให้นะครับ ส่วนควายเขาก็จะเดินไปตรงนี้นะฮะ เดินวนวนรอบๆไปเนี้ย ทะลุไปตรงนี้ครับ พอร้อนก็จะไปนอนที่ร่มนะครับนะ ร่มก็อยู่ฝั่งนู้นครับเนี่ย ฝั่งทางเข้าคอกเลยครับนะ ทางนู้นครับ ต้นไม้ใหญ่ๆนะครับ เป็นร่มที่เขานอนตอนกลางวัน ไม่ค่อยได้ลงคลิปยาวนะครับ คลิปนี้ก็ทำลงหน่อยนะครับ เพราะว่าได้โอกาสเดินสำรวจดูพื้นที่ครับ ฝนก็เหมือนจะตกนะครับ แต่ก็ไม่ตกครับ บางพื้นที่อาจจะตกแล้วนะครับ แต่ว่าทางบ้านผมยังไม่ตกนะครับ สุรินทร์อำเภอปราสาทครับ ยังไม่ตก ควายของผมก็ตอนนี้เหลือหกตัวครับ เอาออกไปบางส่วนแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้มี 11 ตัวครับ ไม่ได้จำเป็นที่จะขายนะครับ แต่จำเป็นเพราะว่าพื้นที่เราไม่มีครับ เราก็ต้องเอาออกครับ เพราะว่าเราไว้เยอะไม่ได้ครับ เลี้ยงตามพื้นที่นะครับ พื้นที่น้อยก็เลี้ยงตามน้อยนะครับ อาศัยว่าใส่เชื้อพ่อใหญ่ๆ แล้วก็พัฒนากันต่อไปครับ ตอนนี้ก็กำลังพัฒนาอยู่นะครับ อันนี้เป็นแม่บ้านๆ ครับ แต่ตัวลูกเป็นลูกหลอดแล้วนะครับ นี่ฮะ ตัวนี้เป็นลูกชายเบิ้มพันล้านครับ ส่วนสองตัวนู้นก็ฝั่งซ้ายก็ลูกช้างอุดรครับ ฝั่งขวาเป็นลูกเพชรภูแพงครับ ตอนนี้สถานะแม่ก็ ตัวนี้ท้องช้างอุดรแล้วนะครับนี่ 3 เดือน ส่วนตัวนี้ก็ท้องเพชรตะวันนะครับ จะเข้า 2 เดือนแล้วครับ ทำไมถึงรู้ว่าท้อง เพราะว่าผมตรวจท้องแล้วนะครับ ตรวจเองด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ อยากถ่ายเป็นวิดีโอยาวให้พี่น้องได้ดูนะครับ เพราะว่าพื้นที่ที่ผมเลี้ยงตรงนี้ก็ลำบากพอสมควรครับ เพราะว่ามีป่า มีสวนอ้อยที่เขาปลูก ถ้าเราจัดการไม่ดี ลูกวัวลูกควายเราไปกินนี่ โดนเขาเรียกค่าเสียหายนะครับ นี่ครับ จะให้ดู กำลังงามครับนี่ งามมาก แถวบ้านปลูกอ้อยเยอะครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เดินเช็คดูลวดนะครับ กลัวขาด ถ้าชอบคลิปก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ช่องปูคนเลี้ยงควายครับ สวัสดีครับ